มันเป็นสเปคเครื่องยนต์อะไรมันก็โหโชว์แสดงแสนยานุภาพไปแล้ว
มันเป็นสเปค ใช่วันนี้เอาสเปค KR 110 Open
KR 150 Open
ใช่
ปลายปีนี้แข่งไหม
ปลายปีที่แข่งด้วยมาเนี่ยที่สำคัญเลยนะ
ครับ
มาตามหา
หาใคร
คนหาย
ใครอะคนไหน
เขาจะลงทำรุ่นลูก72ไอที่ว่าไฮไลท์
International 400,000 บาท
International เขาเรียกว่ารับแขกยายพลาดเลยนะ
ต้องรุ่
จาน125 Open
นนี้นี่ต้องไปเจอกับแชมป์จากมาเลเซีย
รุ่น ใช่ One Two Five แข่งจริง ไม่ได้โม้
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูมาเทศกาลขึ้นเขาแต่ว่านี่ฮะเราเจอร
ใช่ รถเอตอง
ถใคร
รถเอตอง
เป็นใครไม่ได้นอกจากเขาคนเดียวเท่านั้นนะช่างคูณราชาท่อข้างแต่เฮ้ยเขาไม่แข่งรถบนเขาเหรอ
มี
ให้ดูดิ
แบบเมืองนอกไงแข่งรถขึ้นเขา
ช่างคูณอยู่ไหมฮะ
เฮ้ย
อยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้น สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้โอ้โห
อันนี้ ไปไหนฮะ
ก็เขาเรียกแหม
ไปแข่งรถเหรอ
ไม่ two in one
ทูอินมัน
แข่งได้แล้วก็มาทริปได้
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่มีแข่งได้
มาทริปก็ได้
มานี่มาได้
รถเล่เลยไปอันนี้รถ
แข่งก็ได้ two in one
เล่รถเล่
พอดีเอามาให้เจ้าของเขาดูด้วย
เมื่อกี้
ทีมงานคนไกลบ้าน
เรียกว่า
ผู้แทนจำหน่ายปั๊มแบมโบ้
คนนี้เลยเหรอ
คนนี้เลย rare item ปั๊มแบมโบ้
แบบถ้าได้อยากได้มีราคาพิเศษไหม
มีแน่นอนถ้าทักมาได้ยังไงฝากด้วย
ทักมาหาเจ้าคุณได้เลยเหรอ
แพงแพงแพงพิเศษ
แบะ ครับผม
มันเป็นสเปคเครื่องยนต์อะไรมันก็โหโชว์แสดงแสนยานุภาพไปแล้ว
มันเป็นสเปค ใช่วันนี้เอาสเปค KR 110 Open
KR 150 Open
ใช่
ปลายปีนี้แข่งไหม
ปลายปีที่แข่งด้วย แล้วที่มาเนี่ยที่สำคัญเลยนะ
ครับ
มาตามหา
หาใคร
คนหาย
ใครอะคนไหน
ไม่ว่าจะเป็นบัง
เดี๋
ไม่ว่าจะเป็น
ยวไปเอ่ยชื่อเขางี้เขาเล่นนะ
ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นบังยัด
บังแซะ บังยัด
ไม่ว่าจะเป็นบังลิมโอ้
บังลีมโอ้โหมีแต่บังเลย
สามบัง หายหมดเลย นี่ผมมาแล้วนะเดี๋ยวจะหาเอ้ยมาไม่มา
เขาไม่มา
ทำไมไม่แหม
เขาไม่ได้มานี่มันไม่ใช่งานแข่งเขาต้องอวตารเรามาผิดที่เอง
อ๋อเขา อ๋อ
ตอนนี้เขาก็ยังไปยุ่งกับงานแข่งรถกันหมดเลยแล้วเรานี่มาเที่ยวเฉย
ได้ มา ก็ถือว่ามาพักผ่อนไปในตัวแล้วก็เอารถมาให้นายทุนดูขั้นตอนถึงไหนแล้วแต่ว่ายังไงฝากด้วยปลายปี
ครับ อาจ จะฝากอะไรถึง3บังก่อน
โอ้โหยังไงบังนะผมมาแล้วนะไม่ว่าจะทริปไม่ว่าจะแข่งผมไปตลอดเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยช่างอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีปัญหา ดูตาผมด้วย
เป็นยังไงหน้าตาผมเป็นยังไง
<laughs> มีแต่ตาดำไม่มีตาขาว
เป็นไง
ยังไงฝากด้วยแล้วก็ปลายปี
ครับ
ก็จะมาคุยกับสปอนเซอร์อีกว่าเขาจะลงทำรุ่นลูก72ไอที่ว่าไฮไลท์
International 400,000 บาท
International 400,000 บาทแล้วก็มีฟิลิปปินส์อินโดมาเล
ฟิลิปปินส์ เวียด
เวียดนาม ไทยแลนด์
5 ประเทศด้วยกัน
5 ประเทศ
เราจะเป็นหนึ่งในทีม
เรา
แน่นอนผมเชื่อว่าผลงานขนาดนี้ของช่างคูณต้องได้แสดงแสนยานุภาพ
ได้ ครับ
โช้คดี แบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
ฝากถึงเพื่อนๆให้ติดตามหน่อย
ยังไงฝาก FC มิรักแฟนเพลงทุกคนทุกท่านเลยนะครับฝากติดตามผมด้วยช่างคูณราชาท่อข้าง แข่งจริง ไม่ได้โม้
ไม่ได้ขายฝัน
ไม่ได้ขายฝัน
ที่สำคัญลงกี่รุ่นยังไงบ้างนอกจากรุ่น
ก็
International
ปลายปีก็รุ่นหลักๆก็เตียวีรชัยลูกขจร
รุ่นหลัก
CONGO ย้ำนักย้ำหนาเขาเรียกว่ารับแขก เขาเรียกว่ารับแขกยายพลาดเลยนะ
ต้อง
จาน125 Open
รุ่นนี้นี่ต้องไปเจอกับแชมป์จากมาเลเซีย
รุ่น ใช่ One to Five
1 2 5
One to Five เสียต้องเสียย้ำนักย้ำหนาเลยยังไงต้องพอเหมือนแบบเป็นหน้าเป็นตาเพราะว่าคนอื่นเขาก็
ในสยามประเทศเราเนี่ยรุ่น 125 เนี่ย
หมด
เบอร์หนึ่ง number one ต้องเป็น
ราชาท่อข้าง <laughs>
นี่ เรียกว่าส่งทหารเอก
โอ้
แม่ทัพเอก
ประมาณนั้น
เข้าไปสู้
ใช่ใช่เข้าไปสู้รบเข้าไปกอบกู้
สถิติรุ่นนี้ต้องอยู่ที่เท่าไหร่
สถิติรุ่นนี้ก็เคยวิ่งเคยซ้อมไว้ที่คลองสี่ดีที่สุดเร็วที่สุดในสยามประเทศก็ต้อง 5.9 วิ
ครับ 5.9 วิ ความมั่นอกมั่นใจของเราเป็นยังไงบ้างสำหรับการเตรียมตัวการซ้อม
ความมั่นใจก็ แหมแล้วตอนนี้มันรู้สึกว่า ยังไม่ได้ทำเลยนะก็เหมือนแบบ เสือ ยังไงก็เป็นเสือไม่ยังข้าม
นี่
กลับไปปลุกหน่อยก็เหมือนเดิม
อยากเรียกว่ามันอยู่ในมือว่างั้นเถอะ
ใช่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 กระบี่คมในฝักฟักมาต้องได้เลือด
<laughs> นี่ยังกับโชว์นิ้วเฮียงไง
<laughs> ประมาณนั้น
มาคุยกันเรื่องของการจัดทรงรถกันไว้ดีกว่าทรงรถของเราเนี่ยเป็นรถโอเพ่นซะส่วนใหญ่อยู่แล้วที่ต้องคุณทำ
จัดทรงรถ ใช่ใช่ครับ
ใช้วงล้อไอ้ตองทรงอะไรที่ใส่อยู่ใช่ไหมเป็น
ใช่ใช่
MT
MT ใช่ รู้สึกว่าจะเป็น MT ลายคาร์บอน limited
limited อีกแล้ว
limited ที่ใส่ปุ๊บลงเลข5แรกของประเทศไทย
ใส่ล้อคาร์บอนปุ๊บลงเลข5เลย
ถูกต้องครับ ถึงจะเป็นการซ้อมแต่อย่างน้อยก็เป็นสถิติ
ครับ
ที่เป็นสถิติที่น่าจดจำ ครั้งหนึ่งเราเคยลงเลข5
เรียกว่าเป็นคนแรก
ของประเทศไทย
สุดยอดจริงๆถามว่าทำไมถึงเรียกเป็นล้อเอสตองคาร์บอน
ครับ ก็1สวย2ทนทาน3เบา
ตั้งแต่ที่คุณใช้งานเนี่ยล้อเอสตองกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ร่วม
สนับสนุนกันมา
สนับสนุนกันมา
3 ปี
3 ปี 3 ปี 3 ปี
เป็นยังไงบ้างประสบการณ์
ก็ถือว่า พัฒนาต่อเนื่องดีตลอดดีอ่ะมันมีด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 ีมันดีตลอดอ่ะอะไรดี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 มันเป็นอย่างนั้นเลยประมาณนั้นเพราะว่าที่เราใช้มาก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องคดงอแตกร้าวอะไรเงี้ยถึงจะรับแรงกระแทกรับแรงเขาเรียกแรงบิด
ดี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 โอ้โห ครับ แรงบิด ความแรง 9.5 ว่าง่าย
ครับ
5.9
5.9 ก็ยังเอาอยู่
อืม
ก็ยังเอาอยู่ประมาณนั้น
ครับ
ยังไงก็ฝาก FC มิตรรักแฟนเพลงด้วย
ทริปนี้ต้องซ้อนเสี่ยวครับ
เดี๋ยวฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้วงล้อตองก่อนดีกว่า
ยังไงฝากเปิดใจหน่อย FC มิตรรักแฟนเพลงนะเพื่อนพ้องน้องพี่มิตรรักแฟนเพลงยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยสำหรับวงล้อเอสตองไม่ว่าจะเป็นแข่งไม่ว่าจะเป็นใช้งาน
ครับ
ไม่ว่าจะ ขี่เล่น
อืม
ได้หมดผมบอกคำเดียวเราเลือกให้มันถูก
สไตล์การใช้งาน
ต้องเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยช่างวันนั้นไปบอกซื้อ 1.1 ไปใส่ใช้งานซ้อน2ก็ดับมันก็
ไม่มันบิด
ใช่มันก็ไม่ธรรมดาเพราะนี่
มันไม่ได้เอาไว้ใช้แข่ง
ใช่เราต้องแจ้งไปว่าผมจะแข่งผมจะใช้งาน
ครับ
แล้วเราจะรังสรรค์สิ่งที่ดีคุณภาพมาให้กับ
ฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้วงล้อตองหน่อยนะสุดท้ายแล้ว
ผมบอกคำเดียวนะถ้าใครไม่ใช้นี่นะเขาเรียกว่ายังไงฝากด้วยให้ใช้ล้อเอสตองล้อที่ดีมีคุณภาพสำหรับผมใช้มั่นใจแน่นอนทุกสนาม
ขอสุดท้าย3คำให้วงล้อตองนึกถึงอะไรดี
สามคำเหรอ ล้อที่ดีก็ต้องล้อเอสตอง
นี่ช่างน่าจะนอนน้อย <laughs> นอนมากยังดีนอนมากยัง
จะยังเลยขับรถตั้งแต่เที่ยงคืนเพราะไม่มีคนขับขับไม่เป็น
นี่เป็นรถเขามี
ใช่
หมอนทอง
หมอนทอง
รถขนฝันนี่เช่นเดียวกัน ขนลูกเหล็กเด็กแดงมา
อันนี้ฝันที่เป็นจริง
ฝันที่ อยากมาเที่ยว
ก็อยากไปเที่ยวก็ได้เที่ยว
เร็วพาครอบครัวมาอบอุ่นมาออกทริปกัน
ได้ เด็กๆก็ได้เห็นเที่ยวได้เห็น
ลุง เอ็กซ์ช่างคุณก็มีไอ้กับข้าวขายด้วยนั่นน่ะ
มีด้วย
นี่เป็นรถพุ่มพวงด้วย
พุ่มพวง
สุดท้ายแล้วฝากถึงเพื่อนๆน้องๆที่ว่ามาร่วมทริปขึ้นเขาประจำปีกันหน่อยเนี่ย
ยังไงก็ฝาก FC มิตรรักแฟนเพลงที่มาเขาเรียกขึ้นเขาขับรถขึ้นเขาเพื่อรับบรรยากาศหรือว่าโอโซนระดับ7ของโลกอะไรประมาณนั้นขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจรเป้าหมายคือที่บ้าน
อืม ครับ นี่
ดีแท็กสำนึกรักบ้านเกิด
<laughs> มาครบเลยอย่าลืมนะถ้าชอบกดใช่ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะไปติดตามชม KR
ใช่
ช่างคูณยังไม่เคยรีวิวเลย
ใช่ใช่ใช่
นะ เร็วๆนี้
เร็วนี้น่าจะได้ฉาย
เหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงเดือนแล้วนะ
โอ้โหไม่3 อาทิตย์
20 วัน3 ไป10 วัน
ได้
วัน
น่าจะได้ฉาย เต็มๆมากเพราะ เพิ่งทำด้วย
ความมั่นใจเต็มร้อย
เอาง่ายๆ200 แรงม้า500 แรงโม้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
<laughs> เป็นไงล่ะ ไหวช่างคูณเปล่า ลาไปก่อนวันนี้ไปแล้วต้อง
มาผิดงานหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่
ไม่มีงานหรอก ไม่มี เอาเลยรอ
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.